หก สาเหตุที่ทำให้นอนหลับไม่สนิท หนึ่ง นะคะ เครียดและวิตกกังวล ความเครียดและวิตกกังวล สามารถทำให้ใจสั่น รู้สึกกระวนกระวาย สอง ปัญหาสุขภาพจิต ภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกไม่ดี หรือสภาวะวิตกกังวลรุนแรง สาม นิสัยการนอน การนอนเวลากลางวัน หรือการใช้สมาร์ทโฟนก่อนนอน อาจทำให้ร่างกายไม่เคลื่อนไหว พอสมควรในช่วงเวลากลางคืน สี่ การบริโภคสารกาแฟ หรือสารคาเฟอีน สารคาเฟอีนในกาแฟ ชา และเครื่องดื่มรายอื่นๆ อาจทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ได้ง่ายในการหลับ ห้า สภาวะทางร่างกาย บางครั้งเป็นปัญหาทางร่างกาย เช่น โรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ หรือการทรงตัวผิดปกติ หก สภาพแวดล้อม แสงส่องสว่าง หรือเสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อม ในระหว่างการนอน อาจมีผลต่อคุณภาพการหลับ ถ้าใครชอบคลิปดีมีสาระแบบนี้ ก็ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ